ถึงบางอ้อแล้วนะคะว่าเหตุใดเงินรูเบิลของรัสเซียถึงอ่อนค่ายวบยาบลงอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะคะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคงจำกันได้นะคะ แบงก์ชาติของรัสเซียนั่งไม่ติดเลยค่ะ รีบตะลีตะลานนะคะ ขึ้นดอกเบี้ยกระทันหันภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อที่จะปรับค่าเงินให้อยู่หมัดได้ทันเวลาเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ เบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องในเนี่ยแหละค่ะ ว่าเหตุที่รูเบิลนะคะ อ่อนค่าลงอย่างกระทันหันนั่นก็เป็นเพราะมาจากเงินรูปีของอินเดียนั่นเองค่ะ คงจำกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตั้งแต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ รัสเซียเองก็ต้องหันมาขายพลังงานให้กับอินเดียเพื่อนซี้นะคะเพราะก็ไว้วางใจเพื่อนมากเกินไปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ให้จ่ายเป็นรูปีได้ด้วยนะคะ แทนดอลลาร์เนี่ยแหละค่ะ แล้วอินเดียเองก็ยังได้น้ำมันราคาถูกได้ก๊าซราคาถูกจากรัสเซียในราคาครึ่งหนึ่งของตลาดอีกด้วยนะคะรัสเซียขายได้ 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ แต่สามารถที่จะขายอินเดียได้ในราคา 30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ แล้วก็มิหนำซ้ำนะคะ ยังสามารถที่จะจ่ายเป็นรูปีได้อีกด้วย แต่ที่มาที่ไปค่ะท่านผู้ชมคะการที่รัสเซียเนี่ยไปรับเงินรูปีแทนดอลลาร์เนี่ยนะคะ รูปีเองยังเป็นสกุลเงินที่ไม่ได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายเหมือนกับดอลลาร์หรือว่าหยวนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ เงินที่อินเดียจ่ายเป็นรูปีให้กับรัสเซียเข้าไปอยู่ในโครงคลังเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เป็นเงินนอนเปล่าค่ะ ก็เลยทำให้ทางด้านของรัสเซียนะคะ เกิดวิกฤตทางด้านการเงินเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นข่าวกันเนี่ยแหละค่ะ ก็ถึงบางอ้อแล้วนะคะ ก็มาจากรูปีนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะอินเดียเองกำลังก้าวกระโดดตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ไปเยือนดวงจันทร์มาสดๆร้อนๆไปเยือนดวงอาทิตย์อีกแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเป็นทางด้านของเจ้าภาพ G20 ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ค่ะ โบราณก็บอกแล้วนะคะท่านผู้ชมว่าเจออะไรให้ตีอะไรก็ยังไว้ใจมากไม่ได้ค่ะสำหรับอินเดียนะคะ จีนเองก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ไม่โอเคกับทางด้านของอินเดียค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มสมาชิก BRICS ด้วยกันนะคะ แต่ว่าอินเดียเองก็เป็นสมาชิกควอดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการไว้เนื้อเชื่อใจได้เนี่ยอินเดียเองกับรัสเซียเนี่ยต่างกันมาก จีนก็มองว่าอย่างนั้นนะคะ ความซื่อสัตย์เนี่ยทางด้านของรัสเซียเนี่ยความไว้วางใจทางด้านของรัสเซียกับจีนเนี่ยมีมากกว่าทางด้านของอินเดียอย่างแน่นอนนะคะ อินเดียเองก็เพิ่งจะแซงหน้าจีนเรื่องของประชากรมากที่สุดในโลกไปนะคะ ก็หวังที่จะขึ้นเป็นมหาอำนาจค่ะ แต่ยังไงนะคะนักวิเคราะห์ก็มองว่าเขาก็คงจะเป็นได้แค่เบอร์3นะคะรองจากจีนแล้วก็สหรัฐนะคะ แล้วก็เบอร์ 3 จะเป็นอินเดียเนี่ยแหละค่ะในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่าอินเดียเองจะแซงเจ้าอาณานิคม ประเทศแม่ขึ้นแท่นเศรษฐกิจอันดับ 5 ของโลก แล้วก็เบียดอังกฤษตกไปอันดับ 6 ได้ก็ตามนะคะ แต่การที่อินเดียจะขึ้นมาแซงหน้าจีน หรือว่าแซงหน้าสหรัฐ หรือว่าจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยคงยังไม่ถึงตรงนั้นล่ะค่ะ ด้วยหลากหลายปัจจัยนะคะ ที่อินเดียเองก็ยังไม่ได้มีความพร้อมเหมือนกับทางด้านของจีนล่ะค่ะ